สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็พากันไปเที่ยว บรรยากาศที่เราจะไปที่ไหนกันบ้างนะคะ และติดตามเนาะ กันอีกแล้วในคลิปของเรานะคะ วันนี้เป็นวันหยุดที่เราเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ไปด้วยกันเลยค่ะ เราจะเข้าไปในห้างกันใช่ไหมคะ บรรยากาศห้างนะคะ มาแล้วจ้า จัดเต็มมากแม่วันนี้ไปเลยจ้ะ แม่กับน้องนะคะ โอเค อย่าวิ่งนะลูกไป เราจะไปช็อปเราจะไปดูตรงนี้กัน ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทางนู้นนะคะ ก็เทลมอวันนี้พาเที่ยวหนึ่งวันค่ะ ใช่ไหม ดีค่ะพี่ๆวันนี้น้องวินอยู่ที่ไหนนะคะ ก็เหมือนห้างเซ็นทรัลบ้านเราแต่ที่นี่ของก็เสื้อนุ่มเสื้อนะ เสื้อเหมือนที่ ราคาก็จะไม่เหมือนอยู่ที่ คือแบบไม่ได้ออกมาห้างแบบนานมากๆมาวินครับชอบไหมครับ ที่นี่เลยใช่ไหม ไปค่ะ ว้าว เซนโฟล่าเจอกันจ้าแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ไปเลยจ้า 30% 70% นะน้องวินครับ มาลูกอร่อยมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นหลุยส์วิตตองนะคะ ในที่สุดเราก็ได้แล้วนะคะ Forever นะที่ไหนอยู่ข้างหน้า อยู่ด้านหน้าเราจะไปที่อื่นต่อนะคะ ไปค่ะตามไปดูกันค่ะ Jo Malone นะคะ เป็นน้ำหอมที่เลิศ Victoria's Secret นะคะพักก่อนแก่นะคะ
ใคร มันไม่จับปรับกูเหรอ รู้ของอะไร
อินทูดี้ น้องวินไปเดินตามป๊าป๊า แบรนด์เนมทั้งนั้นนะคะขอแค่เงินในกระเป๋าเยอะนะโอเคค่ะเข้าไปละ
มีป้ายข้างหลัง
ไปทางนี้ชาแนลกับ ไมโก้ ว้าว ยูเอาเวลาที่จกกระเป๋าถือกล้องให้หน่อยได้ไหม น้องวิน ถึงแล้วนี่นะคะจิมมี่ชูน้ำหอมหอมมากเวอร์วังอลังการน้องวิน น้องวินซื้อแบบนี้ไหม Bulgari ว้าว Bulgari สวยมากเลย เดี๋ยวเขาหาว่าก๊อปปี้ลอกเลียนแบบพอนะว้าวใกล้เกิน ว้าว น้องวินดูนู่นสิ ว้าวโอ้กระแปะที่แม่ถืออยู่นี่ไง แล้วตรงนี้ล่ะ บอกว่าดิสนีย์เห็นไหม วันนี้ก็หอมปากหอมคอในห้างนะคะเดี๋ยวเราจะไปหลายๆจุดเนาะ วันนี้ขอแต่งตัวเปรี้ยวหนึ่งวันนะคะ ลุคนี้เป็นไงคะเปรี้ยวไหม โอเคแล้วพอละ Thank you ไม่อะ
อ่านผ้า
ว้าว น้องวินบ๊ายบายก่อนลูก No เจอกันที่ร้านบุฟเฟ่ค่ะไปค่ะเดี๋ยวเราไปบุฟเฟ่กันต่อ
นั่นหรือเปล่า เป็นกาแฟไหม
เป็นกาแฟหมดเลย นั่งพักเหนื่อยนะคะหลังจากไปช็อปมานะคะได้ครีมของเคลมานะคะ นี่นะคะเป็น day cream ค่ะ Forever Night Cream for Skin to Young นะคะ เสื้อผ้าถ้าเป็นของรีวายในอเมริกาค่อนข้างไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะคะ ว้าว ก็จะเป็น S&M Forever 21 นะคะที่เขานิยมกันนะคะ ไปเลยค่ะ ไปที่รถดีกว่าใช่ไหมครับ เสร็จแล้ว วันนี้เจอรถนะคะ สวยมาก ว้าว